ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับเนาะเมื่อนี้บ้าน หนองชุมของเฮานะครับ มีงานอุปสมบทงานบวชนะครับ คือว่าตอนประมาณบ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับพี่น้อง มีการแห่นาคนะครับนาคทั้งหมดมี3นาคนะครับพี่น้อง3นาค แห่ของเง่ากามาจาก เรื่องนกท่านะครับพี่น้อง ของเง่าคณะสมสะอาดยุคใหม่นะครับ เดี๋ยวนี้นาคกำลังที่ขึ้น รถแล้วนะครับ ที่แห่อ้อมบ้านนะครับเพราะว่าบ้านเราก็เป็นบ้านใหญ่พอสมควรนะครับ นาคสาม นาคนะครับกามาแล้วนะครับคณะกองเง่ากับพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาพี่น้อง ไปแห่กันนะครับ
มีใจศรัทธาเท่านั้นที่จะถือพระไตรได้นะครับถือพระไตรได้ เราต้อง
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be.